ดีค่ะช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel วันนี้พามาโซกหอย ท่านนี้ได้อยู่พี่น้องเขาก็ได้ มากับป่าสองคนพุ่นฟังเสียงถิ่มใส่กระป๋องละพุ่น แนมเห็นปลาขอนน้ำเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาเอาปลาขอนน้ำ ไม่ได้หอยกับปลาขอนเนาะ เสียมกับเสียมไง คือน้อยๆแท้ น้ำบกหลายล่ะ เสียมใหญ่บ่มันเลยบ่แปะ เสียมมันใหญ่โพดบ่มันเลยบ่แปะ หรือมันบ่มีบักหอยเหรอ มีห่างๆห่างๆสิได้พอออมบ่น้อ เอาบ่เห็นล่ะง่ายง่ายง่าย เห็นอยู่บ่ปานิด ได้ซ้ำนี่ไข่เนาะ เบิดอายุไขมันเนาะมันตายไหม อือใส่หน่วยจังสีเนาะพี่น้องอู้ ได้พอถ้วยบ่เนาะ โอ้ยเน่าซ้ำ เสียดายแท้ จะมาหน่วยน้อยแท้ เห็นอยู่ติปะนิด เห็นอยู่ติ โอ้ หน่วยน้อย
นี่ก็สร้างว่าแต่มันมีมันหันบ่เห็น
<laughs>
แล้วจะอยู่ในปึ้ม
ตกมา หมุนมา
โหยากอย่างนี้
เออมันแข็งเนาะ
มันแข็ง เลยกำแล้วบ่เย็น
กำน้อยๆ
หนึ่ง
เออ
มันเอือ อืมอืมอืมหมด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 
เสียงแปรโลด
อืม
หนูเลยเสียมบักไงเอา
เห็นนี่ บ่เห็น
มันแปรอยู่เน้นหัน
บ่เห็นอ๋อนี่
ไหน
มันตาย
ตายบ่
มันเหี่ยวแห้ง
นี่โศกลงมานี่หนูเห็นอยู่
เดี๋ยวมันลั่นความเถื่อนมันก็เบื่อเนาะ
โอ้ยเนื้อบักไงปะนิด
บ่
เอา
เน่าที่ละมุนี่ล่ะ
อืมคือได้เด้
แป้งๆนี่เน่าเบิดได้นี่
อือ ปุปุน่ะ
อันบ่เน่าล่ะ
นะ <laughs> หอยน้อย
อืมหอยน้อยๆ
ดูปะฮะคือจังแปะแปะ
สิไปเฮ็ด เขาสิไปเอาสายเขาจังสิได้พอ แกงพอผัด
เบิ่งปานิดเก็บเอาเก็บเอาแท
เอ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่
้ ไหน ใหญ่บ่
บ่บ่
อืมเออซ้ำนี่ก็ล่างกินแซ่บ
มันมีพอดีอยู่ อยู่ในผงมันเป็นผงเนาะ
อืม หาอึดหาอยากหายากคัก มันเริ่มหายากแล้วเนาะอันเบิด
แม่นคนหาหลาย
เบิดหม้องหา
เฮานี่ล่ะหา
นั่นโอ้
เฮานี่ล่ะหามัน
นั่น
ผงมัน
เก็บเอาเก็บเอาบ่ตายตัวละ
ตายแล้วอืม
นั่นปวนได้แกงแท้บาดนี่
มีเสียงนี่เด้อ
อู้หน่วยบักใหญ่
นี่นี่ใหญ่เลย
อู้
นี่ไงเต็มอุ้ยเลยเฮาสิได้แกงอือ
เล็บอยู่เมื่อยล่ะเน่ามองนี่บ่ไปเป็นถ้วย
พอเลยบ่
เออตอดบ่ <laughs> นี่มันอยู่ทางโน้นอยู่บ่ปะนิดนี่เบิ่งนี่
จ้ะหาเบิ่ง หามาสิล่ะ
โอ้ย
จอบกันเฮา
เออเบิ่งหอยได้ละบ่กำนึงล่ะ
เออกำนึงเหลือได้แล้วเฮาก็สิลง
งมงมเอาปลาขอนบ่อุ้ยเสียงอีหยังแปะแปะฮะแปะแปะจังหันบ่แม่นหอยบ่
ลงหญ้าเอ้ย ลงหญ้าปลาก่อนบาน ไม่ไม่ บ่ไม่
พี่น้องสิให้เบิ่ง
อืม
คันแม่นบ่ตายได้แกงหนึ่งพุ่นอยู่นี่นี่ติปุ
นี่แนวถึงลงกัน้
ยพุ่นบ่แม่นน้อยๆเด้พุ่นตายเบิดพุ่นน่ะอ่อนตอนเสียดายเนาะตายอยู่บ่ปะนิดคือเก็บเอาเก็บเอา
ตายแล้วนี่ก็เลือกเอานี่เห็นไว้นึงตาย
พ่อปลาขอนพี่น้อง
พร้อมแล้วนั่น
เอาลงแม่นี่
ล่างตีนแบบใสบัน
โนเอสา
ตาไหน
นี่เด้
โอ้ย
ใส่ละอีหยังนั่น
คือสิตุ
เบิ่งตบตาบตบตาบอยู่พี่อู้
อยากกินที่หา
ตายหยังบุล่ะบวกเอาแบบไม่บานเอา <laughs> เอาสิให้กำลังใจ
ตายที่กัน
<laughs> สรุปสิได้จักตัวบ่เอาหน่อยหน่อยลงหน่อยลงล่ะเอาได้อยู่ดอกบานใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้ละปลาบานนี่
จ้ะ ไม่ต้องอย่าฟ้าไปตัวไหนมันเต้น
ได้ละได้แล้วพอน้อย
ทำปุน
ได้ละปนนึงล่ะ
โอ้โอ้ตัวนี้ตัวนี้อืม
นั่นนั่นโอ้คุ้มค่าอยู่ดอกคุ้มค่าสาน้ำอยู่ปลาสาตัวบักไงบ่อยากพี่น้องไม่อยากกินปลาขวน
อืม ควันบวกกล้วย
บวกคุยเดิน <laughs> นั่นนั่นนั่นอย่าโดดได้ เข็งน้อย เบิดแล้วบ่
มันกี่ตัว
มีสามตัวเลยนั่นบ่ พู้นทั้งทั้งหลังพู้นปะนิด
โอ้ยแม่น
ฮะปลาข่อบ่ โอ้หลายตัวอยู่ตัวนี้
อือได้หลายอยู่เด้
นั่นดิตัวหนึ่ง
เดี๋ยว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 มันดีดเนาะ
โอ้ปลาข่อน้อย
อืม
ปลาข่อน้อยเบิ่งเพิ่นอันเทบักหอยพี่น้อง เทบักหอยกองอ้อยๆไว้
อืม
เอาถังใส่ปลา บักหอยสิเฮ็ดจั่งใดเอาบุบาด
ใส่หมวกไว้
ใส่หมวก <laughs> ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อใส่แล้ว
<laughs> มาเบิ่งบักหอย ได้ยี่ดอกถ้วยน้อยหนึ่ง เบิ่งแตงโมน้อยแม่อุ๋ย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้า คลิปหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ